ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเมื่อสุคู่สู่คนเข้าสู่ ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้บ่าวแอกะไอเดทเนาะไอเดทบ่แม่นไอแวดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไอเดทเนาะบ่าวแอก็ลืมชื่อเพิ่นเนาะมันคล้ายๆกับไอแวดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมื้อนี้บ่าวแอก็ได้เข้ามาเบิ่งเพิ่นนะว่าเพิ่นเอ่อมุงหลังคาแล้วหรือยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่า เพิ่นได้ ใส่ฝาหยังหรือยังพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อสายคำเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่เวียงจันทน์เนาะที่ว่าเพิ่นได้ไอ้ ฝากเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอเนาะซื้อฝาแล้วก็สังกะสีให้เพิ่นเนาะแล้วก็ได้ซื้อเข้ามาให้เพิ่นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้หรือยังเพราะว่ามื้อนี้มันก็ตอนเช้าเนาะมันมันฝนตกพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้หรือยังเนาะย้าน ฝน ห่ำหัวเพิ่นเนาะหรือว่าย้านเสื้อผงเสื้อผ้าเพิ่นเปียกพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อสายคำหลายๆเด้อก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพ่อสายคำเนาะก็ขอให้เจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาของพ่อเนาะก็ให้บุญค้ำนำสู่เด้อให้เจริญเจริญสุขกายสบายใจเด้อพ่อเด้อ ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพ่อพี่น้องโอเคพ่อพี่น้องเนาะก็ มาฮอดบ้านฮอด เฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะมาก็เห็นเพิ่นใส่ฝาก็ใกล้สิแล้วแล้วพ่อพี่น้องอะเนาะก็ ยังประมาณ แผ่นสองแผ่นเนาะเพิ่นก็ใส่ก่อนแต่ว่าหลังคาก็เพิ่นก็มุง ไปก่อนแล้วครึ่งหนึ่งเนาะก็ใกล้สิแล้วแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้เพิ่นกำลังตอกไอ้ใส่สังกะสีด้านหน้าเนาะ โอ้อยากอยากสบายดีอยากสบายดีเด้เฮ็ดได้เนาะค่าตอกเล็กตะปูอยู่เนาะ
สบายดีสบายดีสบายดี
เออสบายดีเพิ่นเฮ็ดเองเนาะอ้ายเพิ่นเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองก็ช่วงนี้ก็กำลังฝนสิตกหน่อยเนาะ
โดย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 กำลังฝนสิตกแล้ว
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้า ด้านหลังเพิ่นก็ใส่ใส่แล้วแล้วพี่น้องว่ากันฝนตกฝนหยังเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี้มันก็ฝนตกไปพี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะ เพิ่นก็ มีไอ้น้องชายเพิ่นเนาะมาเฮ็ดช่วยเนาะจับช่วยกันเนาะเพิ่นก็บ่ได้มี บ่ได้จ้างบ่ได้หยังพ่อพี่น้องเอ้ยก็อาศัย น้ำใจเพิ่นเนาะเพิ่นก็น้องชายเพิ่นมาเฮ็ดช่วยพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดเอาเองเนาะอ้ายเพิ่นก็ขึ้นหลังคาพุ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็สบายดีเพิ่นก็เพิ่นยังตอกไม้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝาเฮาก็ เหลือ นี่แต่ว่ายังใช้ยังใช้บ่หมดเนาะพ่อพี่น้องฝามันนี่เนาะแล้วก็สังกะสีสิบสองฟุต คือว่าเห็นอ้ายนะแล้วว่ามันมันมี ไม้อันแป้นลมแล้วๆอยู่ยังแผ่นหนึ่งบ่แล้ววะ
เพราะว่าได้ยินเพิ่นว่าย่านบ่ครบเมื่อกี้นี่เพิ่นแหวตอน เขาเอากันเลยเขาเจ้าไปก่อนแล้วก็ย่างไม้น้ำลังเมื่อกี้นี่
เออ
เพิ่นจอดรถตอกๆมานี่เพิ่นถามว่าเป็นไงเด้อเขาว่าถ้ามันเหลือก็เอามันเหลือแล้วก็แล้วให้เจ้าใช้ซะ
เออ
เพิ่นก็บ่พอคือกันเห็นได้ซะนะ
โอ้เพิ่นว่ามันสิเหลืออยู่ประมาณห้าแผ่นเพิ่นว่ามันห้าแผ่นเพราะว่า
นั่น
เขาใส่หันมันสองแผ่นก็เลยว่าถ้ามันเหลือก็เอามาให้เจ้าหั่นนะ
นั่นจักแล้วได้ยินเพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าจักเหลือจักบ่ว่าซั่นถ้าเบิ่งก่อนโอ้
อ่า เออ
ถ้าเลยฝนนึงสิตกแล้วข้อยก็พอคอยเลย
เนาะ <laughs>
แม่นคันบ่แม่นหลังคาก็ก็บ่พาวดอกบ่แม่นเว้าดอก
ใส่แล้วนะ บ่บ่ใส่มันก็บ่แล่นหนีดอกนะฮะ
เออ <laughs>
เออ
ตอกเล็ก แค่มันเฮาก็ย้ำตะปูหลายๆแน่มันก็บ่ปืดอะ
เนาะมันบ่เปิดแล้วเนาะเอาอย่าอย่า
อืมบ่บ่เปิ้น เพราะว่าตอนแลงยันยันฝนตกเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ท้องท้องฟ้าก็แบบมืดครึ้มฝนอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย
อย่าฝนตก
ก็
อย่ามันหดมื้อแรงนี่นะ
อ่ายันนอน บ่ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวนอนตากฝนดอกคนนี้นะ
อ่าอย่างน้อยอย่าง
เบิดได้
นอนนับดาวแค่ได้เนาะ
น้อยก็
แม่นแหละ เป็นดาวถ้าเป็นดาวมา นะเป็นไม่ใช่กี่ต่อเลยเนี่ย
บ่ได้หัวบ่ได้หยังแล้วว่าตอนนี้เนาะ
บ่บ่บ่
ธรรมดาเนาะ
โดยโดยโดยธรรมดาธรรมดาปกติแล้ว
ก็สิบ่หนาวแล้วบัดนี้ได้ฟ้าได้หยังแล้วเนาะ
โดย
อืม แต่เต็มที่แต่แป้นพื้นนี่ได้พอพี่น้องเนาะ
โดยแต่ปูก็ยังหือห่างเด้อ
แป้นปู แป้นปูก็
กันสีมาเมาในจังหน่อยกันเวลานั้นไปกินเนี่ยว่าก็อนุญาตนำสโลเลย
เนาะ
ลุบบึ้มเลยมันห่างโพด
ไฟไฟก็บ่มีเนาะตื่นมากลางค่ำกลางคืนนี่ล่มบึ้มเลยเนาะ
อ้าว
หวดหวดก็ได้ไหม้แล้วเนาะ
โดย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 
ยังแต่
เขา
ข้าวสารแล้วก็
เขาถวยบวง
ข้าวสารน่าจะเป็นพังเบิ่งมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นก็มีทางพ่อสายคำเพิ่นว่าสิให้อยู่ข้าวสารเนาะ
โดยโดยโดย
อืมข้าวสาร แล้วก็ ถ้วยบ่วงก็มีส่ำนี้แม่นบ่
โดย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 
อืม
กับผ้าห่มผ้าแพรคืออ้ายเห็นนั่นแหละ
เออ อันนี้เป็นหยังอันนี้
ตรงเสือหนึ่งก็เท่านั้นแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดบดห่าวบ่นะ
โดยเฮ็ดบดหาว
เฮ็ดบดห่าวเนาะ
จะหน่อยเอาเมื่อกินเด้อแก่มันอ่อนคือเก่าดอกปะมันโดนบ่ได้ยันมัน
<laughs> เออ
หมอ
อ่อนแน่อ่อนนะย่ำบ่ได้
โอ้ยผักคักๆใส่อันนั้นนะยังกีหอยขม
ซุป ซุปเนาะ ซุปเอ่อซุปเฮ็ดตัวหยัง
ซุปคักๆเนาะหักยามนี้กินบ่ได้หอยหอยเดือนะนะเคินหอยเดือหอยโขกนั่นเด้มันเปื้อนแล้วคันไปยามแรงน่ะกินได้อยู่
อืม อืม อืม
มันยังกาเฮ็ดอันนี้นะคำบ่กาเฮ็ดอันนี้บ่แม่นว่าเราพอได้กินอยู่อาหารน่ะพอหาได้กินอยู่อาหารธรรมชาติ
นี่ก็เป็นข้าวข้าวมาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เดือดพดเดือดบัด บ่ว่าดอก
ข้าวมาเพิ่นพ่อพี่น้อง
ยังไม่ยังตอกไปหาการมันก็รู้ เมื่อเอิ้นเก้าอะไรคอ ไอ้ยังมาไฟเด้อพนายฝนตกมาไฟก็โอ้ใส่บ่ได้พุ่น นี่ใส่ทานในเนอะ
<laughs>
พูดคุณเอายางหักเอาน่ะ
ใช้วันนั้นอันนี้บ่
เด้อเด้อ เด้อเด้อมาไฟเด้อโตไปหาการนั่นเลย
หม้อไฟเนาะ
โดยโดย
อันนี้บ่เออ
แต่ตัวไม้แค่นี้เอาเยืองเบิ่งเด้อให้มันเป็นสีเหลืองและสีสีขาวบ่อยากฮู้จัก
บ่
อีหลีเออ บ่อยากถนัดเอาน่ะ
บ่อยากถนัดเด้
บ่สีฟ้ามันไปนำไม้
อืม
สีฟ้ายังเป็นของแมงงอด
ขอไม่งอด <laughs> การการไม่งอดเลยแหล้วเนาะ
ตาแมงงอด ตาแมงงอด
เออ
มามันละแหงเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันเปลี่ยนสีได้
ก็ อันนี้ก็ลูกลูกชายเพิ่นก็ขึ้นขึ้นขึ้นจับใส่กันแม่นบ่
โดยโดยโดยขึ้นจับนำกันนี่แหละ
ขึ้นจับนำกันเนาะ
โดยโดยโดย
อืม
เออแต่ที่ตะกันเออไปตัด
ก็ตอนนี้เพิ่นก็กำลังไอ้
แต่ตั้งมาอยู่พวกอะไร
สิมุง สังกะสีด้านหน้าแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
ครับได้นะกรอนรามเยอะได้สบาย
แผ่นแรกนะแผ่นแรก
ชอบตัวเลยตัวเลยแล้วแม่งก็ไม่ตั้งเลยเออ
กำลังสิใส่แผ่นแรก
เอออะไรเสียกันอะไรก็ เออ
ย่านย่านมันหักบ่
เออคนญาติมานะญาติไม่เข้าฮะ เออไปแต่งเชี่ยแน่เชี่ยน่ะซาซาเบียเออโอเคเออกะเออเออแต่งก็เชื่อไล่ทั้งเลยทั้งเลย เอออันนั้น
คือ คือว่าไม้ดอกๆอยู่คือว่าบ่เข้าบ่
อันแต่งกับปักปักกลมกลมฮอบเราไหมกลมกลมเด้อป่ะนะแต่มีเพิ่ม เรา
แล้วแล้วนะ บ่ทันได้เข้ากับโคตรเลย
แกงก็ไป
ไอ้เจ้านะขึ้นไปตอกไอ้ เดี๋ยวเขาจะเบิ่งให้ดอก
แต่ฮอนราตอร์เด้อ แต่ฮอนราตอร์เงี้ยนุ่ง
ก็ตอนนี้เพิ่นก็มุงสังกะสีได้สองแผ่นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ ไอ้เอ้ยมื้อนี้ก็น้องก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อเอาบ่อนะเอาบ่อนะ
ได้ได้ได้ เอาดิ
เออ
โอ้เลย
เพราะว่าจังใดก็ฟังเบิ่งมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นมื้อนี้ก็น่าจะแล้วอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ได้ได้ได้ ได้ได้มื่อนี้แล้วไอ้ได้
แล้วเนาะเพิ่นก็ก็ได้สามแผ่นเนาะ
ได้ได้ ได้ได้ได้
เบิ่งได้เฮ็ดตัวใดมันงามก็เฮ็ดเอาได้บ่ได้กี่ไร่ก็เฮ็ดเอา
ได้ได้ได้ ได้ได้
เฮ็ดเองเนาะ
ได้ได้ได้
อืม เพราะว่าฝาฝานี่กะกะสิเหลือว่าเหลือจากแผ่นในฝานะ
ประมาณเรืออยู่สองแผ่น
เหลือสองแผ่นเนาะแต่ว่าให้ก็เฮ็ด
ได้ได้ สิคันห้อง
คันห้องแล้วก็เฮ็ดไอ้ปิดโตทางเทิงมันนำยันฝนสาดเนาะไอ้แล้วก็ฝนสาดเข้าอยู่แล้วทางเทิงอะเนาะ
ได้ได้ ได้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  ได้ได้
เอากะมื้อนี้เดี๋ยวน้องขอตัวกลับก่อนได้เด้อสบายดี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 
ได้ได้สบายดีสบายดีสบาย
เรื่องข้าวเรื่องน้ำกันรอเป็นฟังเบิ่งมื้ออื่นเนาะ
ได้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 
ถ้ามื้ออื่นบ่ได้ก็อดเนาะ
เออได้
<laughs> อด <laughs> โอเคโอเค
อดเลยอดเลย
อดเนาะเพราะว่ามันมันมืดครึ้มฝนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยบ่เอกก็เดินทางมาไกลแน่เนาะก็สิได้ เดินทางกลับแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยว พาเบิ่งรอบๆก่อนพ่อพี่น้องเนาะ
เราจะว่า ว่า ผมเป็นว่าคนดี ก็บ่ได้ว่าคนดีว่าโจรนั่นนี่ยังเขากองแล้วไปใส่เนี่ยมันแดดเนาะมันมัวแล้วลืมเลยใส่แล้วน่ะ
ลืมเลยเนาะ <laughs> ลืมเลย
ลืมเลย เหลื่อมตาได้คันแดด
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมื้อนี้ก็ได้เข้ามาเบิ่งทั้งไอ้ครอบครัวทั้งไอเดชเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้ให้ไปเอาไม้มาใส่ไม้ข้าวสามตัวเนาะจากเฮือนน้องตองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้ก็เพิ่นก็มุงสังกะสีได้ข้างหนึงแล้วพ่อพี่น้องเนาะก็ข้าง ด้านหน้าเพิ่นก็กำลังใส่ได้ สามสี่ แผ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่แอก็สิได้ขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ เพราะว่ามื้อนี้มันก็ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ใกล้ฝนสิตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ บ่อยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อสายคำหลายๆเนาะที่ว่าเพิ่นได้ช่วยสร้างเฮือนชานให้ ไอ้หรือว่าซ่อมแซมเฮือนให้อ้าย เดชเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้เพิ่นก็ได้หลังคาใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ได้ฝาได้หยังก็คือเวลาฝนตกฝนหยังก็คือสิบ่เปียกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ เวลาฝนสาดฝนหยังก็คือสิ บ่สาดบ่หยังแล้วเพราะว่าได้ฝาได้หยังแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็บ่แอก็ต้องอวยสิขออวยพรในทางพ่อสายคำเนาะก็ขอให้เพิ่น ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นเนาะสุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อสายคำเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่เวียงจันทน์เนาะที่ว่าเพิ่นได้ ฝากเงินมาให้บ่แอเนาะ ได้ซื้อสังกะสีซื้อฝาเนาะก็เหล็กตะปูให้เพิ่นนำพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยเด้อพ่อเด้อก็มื้อนี้บ่แอก็ต้องขอตัวลาก่อนพ่อพี่น้องเนาะมันฝนสิตกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เมื่อทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่แอก็บ่ได้กดข้ามโฆษณาให้บ่แอเนาะ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเมื่อทุกผู้ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่แอก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่แอก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย